สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเป็นหลัก แต่จะถ่ายรูปให้ดีนั้นคุณต้องมีความเข้าใจเรื่องเลนส์ก่อน IT Today กับ Cee ในวันนี้ต้องบอกว่าเลนส์นี่แหละที่เป็นตัวกำหนดมุมมองของภาพถ่าย และจะพาคุณรู้จักกับเลนส์มุมกว้าง ถ้าจะอธิบายอย่างละเอียด ปกติแล้วเลนส์กล้องจะแบ่งเป็น สาม ช่วงหลักๆ ก็คือเลนส์มุมกว้าง เลนส์มุมปกติที่ใกล้เคียงกับตาเราเห็น และเลนส์ระยะไกลที่หลายคนเรียกติดปากว่าเลนส์ซูม ซึ่งเลนส์บนสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้เลนส์ปกติมาค่ะ อยากได้ภาพอีก สอง แบบก็ไปใช้ซอฟต์แวร์ช่วยแต่งเอาละกัน แต่เทรนด์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะ หันมาจับตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบถ่ายเซลฟี่วีฟี่มากขึ้น เทรนด์ของสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ เริ่มหันมาจับกลุ่มตลาดของคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่แล้วก็วีฟี่มากขึ้น ดังนั้นจึงมีการจับเลนส์มุมกว้างมาใส่ในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ที่ชัดเจนในการทำตลาดเรื่องนี้มากๆเลยก็คือนี่เลยที่อยู่ในมือซีทาง Microsoft ค่ะ เอาล่ะ เรามาดูประโยชน์ของเลนส์มุมกว้างนี้ไปด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องพึ่งเลยค่ะ อุปกรณ์เสริม ไม้เซลฟี่ลืมไปก่อนเลย ถ้าใครใช้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆของ Microsoft ปัญหานี้เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยละค่ะ เขาเข้าใจความต้องการการใช้งานก็เลยไปจับเลนส์มุมกว้างใส่กล้องหน้าของสมาร์ทโฟนซะเลย เริ่มตั้งแต่ Lumia เจ็ดสามศูนย์ จนมาน้องใหม่ตัวนี้ Lumia ห้าสามห้า ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่เปลี่ยนมาใช้แบรนด์ Microsoft Lumia ลดสเปคเครื่องลงไป เน้นราคาน่าคบหา จ่ายได้สบายกระเป๋า รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับแนวคิดแบบจำง่ายๆว่า ห้าคูณห้าคูณห้า ห้า ตัวแรกก็คือหน้าจอ จอใหญ่มองชัดถึง ห้า นิ้ว เห็นหน้าตัวเองเวลาเซลฟี่ชัดแจ๋ว ห้า ตัวที่สองก็คือกล้องหลังความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ห้า ตัวสุดท้ายก็คือกล้องหน้า ความละเอียดเท่ากล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสี่ ซึ่งตัวเลนส์เนี่ยยังคงเป็นเลนส์มุมกว้าง เอาใจคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ วีฟี่โดยเฉพาะ ข้อที่สอง สามารถให้รายละเอียดวิวด้านหลังเราได้กว้างมากกว่า ก็คือบางสถานที่เราไม่ได้ไปบ่อยๆ เพราะฉะนั้นจะไปทีนึงก็ต้องเก็บภาพความประทับใจให้คุ้มหน่อย หลายคนเลยเลือกเน้นถ่ายวิว ไม่ค่อยเน้นวัตถุหรอกค่ะ ไม่เน้นถ่ายคนด้วย เพราะเลนส์มุมกว้างจะเน้นเก็บบรรยากาศโดยรวมให้ได้ครบ แต่เลนส์มุมกว้างพอเอามาถ่ายเซลฟี่ก็มีประโยชน์นะสิว่า เพราะว่าเราได้เห็นวิวด้านหลังกว้างขึ้นไง เก็บบรรยากาศให้ตัวคนถ่ายเองก็ดูน่าสนใจขึ้นด้วย สาม ยิ่งถ้าคุณไปที่ที่แคบๆนะคะ จะยิ่งเห็นเลยว่าเลนส์มุมกว้างเนี่ยถ่ายได้ดีกว่ามากๆ เพราะจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเลนส์ช่วงปกติ ถ่ายได้มุมมองกว้างกว่าโดยไม่ต้องยืดแขนเยอะค่ะ นอกจากนั้นความชัดลึกก็มีมากกว่าเลนส์ปกติด้วย ทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น สี่ ไม่ต้องเปลี่ยนจุดถ่ายบ่อยค่ะ อันนี้ก็หมายถึงสามารถจัดองค์ประกอบภาพด้วยตาเปล่าได้ แล้วก็ยกกล้องขึ้นมากดถ่ายได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนที่ยืน เพราะว่าเลนส์เก็บไม่หมดไง ซึ่งอาจจะทำให้เราพลาดวินาทีสำคัญได้ไงยกขึ้นมาถ่ายปุ๊บ สวยเลย ห้า วีฟี่ได้ครบแก๊ง ไม่ต้องกลัวตกขอบ ซึ่งเลนส์ช่วงปกติจะเก็บภาพหมู่ สามสี่ คน คนที่อยู่ริมเริ่มจะตกขอบแล้วค่ะ แต่เมื่อเป็นเลนส์มุมกว้าง ยื่นมือไปเก็บภาพหมู่ได้เยอะกว่า ไม่จำเป็นต้องวานให้คนอื่นช่วยถ่ายให้ หรือใช้ขาตั้งกล้องหรือไม้เซลฟี่ละ ตอนนี้ดาราหลายๆคนก็เริ่มใช้เลนส์มุมกว้างมาถ่ายรูปกับแฟนคลับแล้วนะ และทั้งหมดนี้คือข้อดีของเลนส์มุมกว้าง ซึ่งสมัยนี้อยู่ในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแล้วซะด้วยค่ะ ลองไปใช้ดูนะคะ พอรู้ประโยชน์ของเลนส์มุมกว้างแล้ว และอย่าลืมนะ แฮชแท็กมาทักทายกันบ้างนะคะ จะได้รู้ว่าถ่ายด้วยเลนส์มุมกว้างเนี่ยสวยงามและสนุกยิ่งขึ้นขนาดไหนค่ะ บ๊ายบาย